ค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่บ่วงใส่บ่วงไก่อยู่บ่
วันนี้เจเปิ้ล
ฮะ
ใส่บ่วงไก่อยู่บ่วะ
สายห้ามาหาพี่ดอนถึงที่
บ่ได้ต้มตะกี้บ่มามาตะกี้ว่ามีมื้ออื่นบ่
อ๋อบ่อ๋อคือว่าเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นเพิ่นเมื่ออะไรได้ล่ะเพิ่นบ่
เมื่อย่างโควิดมั้ง
อืมเห็นว่าส่งกินหมกหมูกระทะส่งเลี้ยงส่งกัน
ผู้ใด
หึ
ผู้ใด
เอากับพี่พี่ดอนน่ะล่ะเลยว่าตะกี้คือว่าเมื่อแล้ว
อืมว่าสิเมื่อมื้อนี้แหละ
พี่ดอนว่าตะกี้สิมาอีก มาคุยเรื่องอันนี้ล่ะ
อืมเรื่องเรื่องหยัง
มาคุยเรื่องเอาหันหนาวเบิ่งได้เป็นหยังผู้ใดนี่
จำบ่ได้แล้วบ่จักเนาะถ้ารู้จักเลยสิว่า
ความมันความเต้นกันความเต้นกับวนแห่นี่ขึ้นบ้านไม่ลุงพ่นยังเต้นน้ำกันอยู่
บ่ลืมบ่จื้อจำบ่ฮู้เด้
เหรอ เจเปิ้ลเจเปิ้ลสายห้า
ว่า
FC นั่นอัน
คำบ่แม่น
FC น่ะเขาอันนั้นเขาแคปหน้าจอไปหา แคปหน้าจอไปหาเขาเลยว่า
คำบ่
เจเปิ้ลทัวร์ลงเจ้าแล้วข่อยก็เลยงงเมื่อวานนี่เอาทัวร์ลงอีหยัง
อ่า
ไปมากก็เลยว่าเข้าไปดูของไอ้ไอ้เฟซพี่ดอนนะพ่อเขาว่าเบิงปึ๊บหนูก็เลยมาเคลียร์
นั่นแหละเนาะบ่ฮู้คือกันแหละบ่ฮู้อีหลีแหล้วนี่คำ
ก็เลยว่าเออเพราะว่า บ่
บอกว่าห้อยคือบ่มีเพจจังซี่นะว่ะ
เออหนูก็เลยว่าเอ้ามันคือเป็นรูปหนูหนูกับว่ามีเพจนี่คือกันแต่ว่าเป็นรูปของหนูสินะเอากินน้ำก่อนก็ได้พี่ดอนเศร้าเมอยก่อนตางมาเล่นน้ำมาละ
อืม แม่นอยู่
ค่ะตางมาเล่นมาทายมาหยังกับมา
บ่ฮู้เนาะนี่บ่ฮู้
มายามกัน บ่
ไผบ่จำบ่ได้เนาะมันโดนแล้วบ่ได้ขึ้นบ้านใหม่
เออนั่นล่ะหนูก็เลยว่าป้าดหม้อขอยเบิ่งในคอมเมนต์
อ้ายแม่นไผเนาะเขาว่า
ขอยเบิ่งคอมเมนต์ไมแต่ด่าบาดทีเดียว
โอ้ยบ่ฮู้เด้นี่ก็
จับไทยหันซ้ายหันดินหนาเห็นตาน้ำแน่เถอะ
บ่ฮู้ว่าไผ
อืม
ว่าคนอยู่กกตูมบ่บางบางคนว่า
โอ้ยก็มาอยู่ มาอยู่ขายของอยู่บ้านลุงพลตั้งแต่
โอ้ยบ่ฮู้
แรกๆคุณ เออ
จำบ่ได้เนาะเบอร์เดสนิท
นั่นล่ะแต่ว่าหนูก็เห็นนั่นพี่ดอนอยู่หนูก็บ่ค่อยได้คุยนำเนาะ
อ่าอันนี้ก็บ่ฮู้คือกันแหละ
ส่วนมากกันไปทายจั่งซี้ก็ทายทายลุงพลแล้วก็ไปทายพี่ดอน
อ้าว
แต่ว่าอั่นมื้อมื้อขึ้นบ้านใหม่นี่ก็เต้นเต้นอยู่อาจสิแบบว่านั่นล่ะอาจสิว่าเราก็บ่ค่อยรู้จักเนาะ
อืม
เผินๆ
มีคนมีคนอันแคปมาให้เบิ่งบอกให้ว่าเอ้าคือเพจมันมีแต่ผู้เดียวว่ะกูบ่เห็นผมว่ะ
อืม บ่
เอ้ามันไผเนาะบัดนี้
โอ
อ้าวบ่ฮู้คือกันแล้วว่ะ
้ เออหนูก็เลยเอ้าหนูก็ตกใจนึกว่ามันบ่แม่นแล้วเด้อนี่นึกว่า อืมนี่พี่ดอนนะคะ ให้เพิ่นล้างหน้าล้างตาล้างตัวก่อนไปแบกไม้มา
อ้าวมันเป็นหยังแล้วว่ะซั่นละ
เออแบกไม้บ่แม่นลำน้อยๆเด้อพี่น้องขานี่ลำบักใหญ่บักโตเลยเห็นไหม นี่
เออบ่ฮู้คือกันนี่ก็
เพิ่นแบกมามื้อนี้
นี่ก็เห็นแต่รูปเจ้เพิ่นแหละ
จ้าก็เลยมาเนี่ยเห็นบ่
ก็ก็แต่เจ้เพิ่นแล้วลงเอ้า
ลงมัน
เขาว่าอาซิเมนคนนั้นเขาสีนั่นบ่วะเอาคนลงว่ะ
โอ้ นอนบ่หลับ เพิ่งเห็นเมื่อวานนี้
มีวิดีโอพร้อมบัดนี้อ้าว
เอาวิดีโอกับมีบ่
มีแล้วเต้นอยู่แตะเถียงหน้าบ่มีหยัง
เอ้าคือ
มีดนตรีพร้อม
เอาคือมีของหนูนำบัดทีนี้โอ้คือเขาเขาแอบได้ดิเนาะ
จักแล้ว
เขาแอบเฮ็ดเป็นบ่พี่ดอน
บ่ฮู้คือกันนี่ไง
อ๋อ
ขนาด
เขาเปิดรู้เป็นไง
ขนาดข่อยก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าเจ้า
บ่อันนี้เขาแคปมาเด้ อันนี้ อันนี้เห็นแต่รูปภาพเมื่อคืนนี่เขาแคปมาให้เมื่อวานนี่
อืม
พอดีหนูกับ
อันนี้ของของเราไม่มีโอ้ยบ่
มีข่อยเข้าไปเบิ่งเพจน่ะเพจอันที่ชื่ออันที่ชื่อข่อยน่ะ
บ่ โอ้เพิ่นฮอดเขาไปเบิ่ง
มีมีวิดีโออยู่เถียงหน้ากันอยู่อยู่เถียงหน้าอยู่พร้อม
อ๋อ แต่ว่าของหนู
หน้าอยู่สามสี่คนน่ะบ่
แม่มามีมีปลาไหลก็ไหลปลาหยังยัง
อันที่ใต้เทียนน่ะบ่
บ่มันสิมีเถียงเถียงแล้วก็มีกอไหลกอหยังอยู่ที่นี่น่ะปลาไหลน่ะ
อืมข้างหลังยังบนนะเสียงนั่นล่ะ
แม่นั่นละเถียงนั่นละ
โอ้แล้วมีหนูนำอยู่บ่
ฮะ
มีหนูนำอยู่บ่
มีเจ้าพ่อละ
เอ้า
กลางเว้นกลางคืน
กลางเว้นนี่แหละ
อืมอืมของเว้น
เว้าไปแต่นำหาโตแต่พี่ดอนคือเป็นไห้แท้
ฮะ
คือเป็นไห้แต่ผู้ใดเพจเอามาเบิ่งดู
จักแล้วข่อยก็บ่ฮู้คือกันเด้
บ่เอาเอามาเบิ่งดูจะเปิดเปิดเขามาเบิ่งดูหนูสิได้อั่นเข้าไปเบิ่งนะ เพราะว่าเราก็ต้องคุยกันเนาะ
เออ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนี่ยหนูน่ะหนูน่ะ FC ของไอ้ FC ทางหนูส่งมาให้เบิ่ง
อืม
เขาว่าเนี่ย พอดีก็เป็น FC พี่ดอนเหมือนกันเพิ่นว่าเพิ่นเลยเข้าไปเห็นเพิ่นตกใจ
อ้อ บ่ฮู้ได้คนคนอยู่ไสเนาะวะ
เออเพิ่นตกใจ
เจ้เพิ่นอยู่ไสวะบ่เคยเห็นฮู้แต่เจ้เจ้เพิ่นเมียบักขวานแหล้ว
นี่ล่ะ
ฮู้แต่อีเปิ้นนั่นแหละวะ
เออรู้จักแต่อีเปิ้ล
เจ้เพิ่นนี่อยู่ไส
เออตำ
ข่อยก็มา
บ่ฮู้
ระเบิด
อยู่นี่แต่พุ่นแต่ฝนอยู่พุ่นน่ะ
เออ รู้จักแต่เจเปิ้ลตำระเบิดเป็นบ่
แม่น
อืมเจเปิ้ลสายห้า
ขายกวางอยู่นี่แต่ฝนมันนี่เลย
เออ มาขายของแต่โดนได้พี่ดอนนี่ ค่ะ ขายของแต่โดนโดนบนได้นี่ขายจนแบบว่านี่แหละจนมัน
โอ้นี่ก็บ่ได้สังเกตบ่ได้
อืม
สนิทเนาะ
โอ้ยหนูก็ไปมาหนูนอนบ่หลับเบิดคืน FC ส่งมา
อ้าวบ่ฮู้ดอก
ตายบาดนี้พี่ดอนเพิ่นแฮงอะมีแต่คนหูจัก เขาไปเบิ่งมีแต่คนด่าหนูบัดที่นี่
แม่นเลย
หนูก็เลยเขามาถามพี่ดอนน่ะนะมาคุยกันว่า
เออแม่นอยู่ก็ว่าก็ฮู้แล้วก็ใครก็ก็ดีอยู่บัดนี้ก็สิได้
โอ้ย
บอกเขา
สิแจ้งว่าแจ้งความว่า
ห่วย
เขาบอกดอกว่าแจ้งความโว้ยว่ะส่ำนี้ว่ะ
เฮาเฮาสิได้ เฮา พี่ดอนไปแจ้งอะนะตามจริงพี่ดอนน่าจะไปแจ้ง เออ
แจ้งก็มันบ่บ่จะมีเรื่องนะ
บ่เพราะว่า ไปแจ้งปุ๊บแล้วตำรวจเขาตรวจสอบแม่นบ่
มันสิพวกเพชรอวตารหยังบ่เฮ็ดว่ะ
เออบัดนี้พี่ดอนบ่แจ้งบัดเอา เขาแคปมาบัดพี่พี่ดอนเอาลงเลยเป็นหน้าหนูบัดนี้ <laughs> เป็นหน้าหนูหนูก็เสียเต็มๆเลยบาดนี้เนี่ยก็คือว่าเว้าใส่ง่ายก็คันเว้าในทางกฎหมายเนาะเว้าในทางกฎหมายก็คือนี่ก็คือว่าอาจสิเป็นพี่ดอนก็สิเอาเอาคล้ายๆว่าตามจริงกันเฮาพอหลักฐานแล้วเฮาไปแจ้งความแม่นบ่ตำรวจเขาก็สิสืบสิหยังเขาก็สิจับของเขาไป หรือว่าคันมันแม่นหนูอีหลีเขาก็สิจับหรือว่าผู้อื่นเขาสิจับจังซี่นะแต่บังเอิญว่าบ่ทันละแจ้งความแต่เอารูปหนูลงมาเลยกลายเป็นว่าหนูก็เลยกลายเป็นว่าหนูก็เสียจังซี่นะมันก็อยู่ในเพจของพี่ดอน
อืม
พี่ดอนนี่ก็ถือว่ามีความผิดอยู่ <laughs> หนูไปปรึกษาตำรวจ ไปปรึกษาแต่หนูก็ได้แจ้งความมาอยู่ถือว่าเก่งกันเจ้าของไว้
เนี่ย นี่ล่ะนี่รูปนี่ล่ะนี่
ค่ะ ไหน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  โอ้ นี่บ่เอ้าอันนี้เด้อพี่น้องขานี่มาหาพี่ดอนแล้วนี่ใจดีใจดีดอกเอามาเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว
นี่นี่
นี่บ่เพจนี่บ่
นี่นี่ละนี่นี่
อะอันนี้คือคือของเขาบ่นี่
แม่ตัวนี้ละนี่ที่ที่ลูกเจ้านะที่ว่าอันที่นั่นน่ะนี่ละ
อันนี้รูปบุ้ยอันนี้ป้าแตนตัวนี้
แม่นข่อยกับป้าแตนนั่นละนี่
อันอันนี้ อันนี้มันของผู้ใดนี่
อันนี้แล้วของข่อยนะธนกิจนี่แล้วนี่มัน
บัดนี้มันเกี่ยวกับของหนูหม้องใดเข้าไปเบิ่งดูคือจะว่ามีของหนู
มัน เอ้ามันก็มีรูปเนาะตะกี้ก็เบิ่งอยู่
ไหน เข้าไปหม้องใดคือจั่งไปเห็นของหนู
เข้านี่แหละนี่นี่
อืม
ไฟบล็อกแล้วนี่บล็อกส้นโตแล้วนี่
เขาบอกหรือหรืออันนี้อันเป็นเพจของพี่ดอนหรือของเขา
ของบ่ฮู้ของเขาล่ะ เขาสิแจ้งขึ้นมาเอง
โอ้เขาเด้งขึ้นมา
อันนี้บ่ได้เคยเฮ็ดเพจเฮ็ดหยังจักเทื่อ
โอ้บ่เคยเฮ็ด
บ่
บัดนี้มันก็เลยมีตัวนี้
แม่นี่มันเขาบอกแล้วนี่บอกส้นโตแล้วนี่
โอ้บัดนี้เขาบอกแล้วเราเข้าไปบ่ได้แต่ความหมายคันเราเข้าไปได้มันสิมีหนูอยู่ในนั้น
บ่ได้แล้ว แม่นอันอยู่แต่เถียงหน้าอยู่ก็ไร
โอ้สิมีหนูแต่ความหมายพี่ดอนว่ามันเหมือนกับแอบอ้างชื่อของพี่ดอนจั่งซี้บ่
แม่น อื
โอ้เมื่อกี้เป็นเป็นชื่อของเจ้าแม่นบ่
มนั่นละ แม่น
อืม แต่ว่าเข้าไปมันสิเป็นเป็นลักษณะว่าหนู
เนี่ย
หนูเขาเป็นสร้างเป็นช่องหนูจั่งซี้บ่
แม่น.